ทุกคนสงสัยไหมคะ ทำไมต้องจัดไฟแนนซ์กับ Honda Leasing เซลเมย์มีคำตอบมาให้ค่ะ ลูกค้า Royalty ได้รับสิทธิพิเศษ ลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ จากดอกเบี้ยปกติบุคคลในครอบครัว พ่อแม่ พี่น้อง คู่สมรส และบุตรก็ได้รับสิทธินี้เช่นกันค่ะ สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า Honda Leasing You Are the One ฟรีบัตรน้ำมันมูลค่า สามพัน บาท ในรุ่นที่ร่วมรายการและรุ่นอื่นๆอีก หนึ่งพัน บาท และรับฟรี Tesco Lotus e-Coupon มูลค่า หนึ่งร้อย บาท เพียงแค่ลูกค้าตอบแบบสอบถามนะคะ Friend Get Friend เจ้าของสิทธิ์ You Are the One สามารถมอบสิทธิ์ให้เพื่อนได้แล้ววันนี้ ฟรีบัตรน้ำมันมูลค่าสูงสุด หนึ่งพัน บาท Honda Connect ออกรถยนต์ Honda คันใหม่ ฟรีค่าบริการสัญญาณเครือข่ายเพิ่มเติมอีก หนึ่ง ปี เพียงแค่เซ็นสัญญากับทาง Honda Leasing เท่านั้นค่ะ ในช่วงสถานการณ์โควิดนี้ Honda Leasing มีมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮอนด้าลีสซิ่ง ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช นะคะ